สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาพาทัวร์นะครับผมเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูล TCD นะครับผม ก็หลายๆคนนะครับที่เป็นอวจ้างงานใหม่เนาะหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า TCD คืออะไรนะครับผม TCD ก็คือย่อมาจาก Thailand Community Data นะครับผมเป็น Big Data นะครับผมที่ทางอวให้ผู้เข้าร่วมโครงการอย่างพวกเราๆนะครับจัดเก็บข้อมูลแล้วก็บันทึกไว้ตั้งแต่โครงการปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ดูแล้วจากที่เขาให้เราช่วงนี้ที่เราเข้าไปดูนะครับไปอบรมเนี่ยก็รู้สึกจะสะดวกสบายมากขึ้นในการบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็มีแยกหมวดหมู่อะไรเรียบร้อยวันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่สามารถเข้าไปดูได้ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาพาทัวร์นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในการ เพิ่มข้อมูลเข้าไป ก็หลังจากที่ล็อกอินมาแล้วด้วย username อีเมลแล้วก็ password ที่เราสมัครโครงการกันมานะครับ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ เป็นหน้าของการมีทั้งหมดหน้าของการเพิ่มข้อมูลครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะสิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ครับก็มีเรื่องของคนที่ย้ายกลับมาบ้านเนื่องจากโควิด มีแหล่งท่องเที่ยว มีที่พักโรงแรม มีร้านอาหารในท้องถิ่น แล้วก็อาหารประจำถิ่นนะครับผม เกษตรกรในท้องถิ่นโอ้อันนี้น่าจะเยอะ พืชในท้องถิ่นมันก็น่าจะเยอะ สัตว์ในท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งน้ำในท้องถิ่นนะครับผมก็มีชุดข้อมูลพวกนี้ที่จะให้เราบันทึกเข้าไปใช่ไหมครับ อ่ามาดูในส่วนของผู้ที่ย้ายกลับบ้านเนื่องจากปัญหาโควิดสถานการณ์โควิดมีอะไรบ้างครับเอ่อเมื่อเขาบอกให้เรากดตรงนี้เพื่อเพิ่มข้อมูลใช่ไหมผมลองดูแล้วมันไม่ได้ มันต้องไปกดเพิ่มข้อมูลจากตรงนี้ เช่น เราจะเพิ่มข้อมูลผู้ที่ย้ายกลับบ้านก็จะคลิกเข้าไปตรงนี้ เราต้องพิมพ์นี่ก่อน นะครับ นี่ชึบถึงจะเพิ่มได้อ่าสร้างตำแหน่งอ่ะออกไปก่อนคือถ้าเรากดอนุญาตสร้างตำแหน่งมันก็จะระบุสถานที่ให้เราเรียบร้อยนี่นะครับ ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลของผู้ที่ย้ายกลับบ้านจากสถานการณ์โควิดก็จะมีชื่อ มีเบอร์โทร เพศ ชายหญิงระบุว่าอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษา สถานภาพสมรส จำนวนบุตร ที่อยู่ปัจจุบัน อ่า ย้ายมาพร้อมครอบครัวหรือไม่ ย้ายมาจากที่ไหน สาเหตุการย้าย มีอะไรตกงาน ลดค่าใช้จ่ายลาออกเปลี่ยนงาน กังวลโรคระบาด ต้องการหางานทำที่บ้าน อื่นๆ แต่ถ้าติ๊กอื่นๆปุ๊บมันจะให้เรากรอกตัวนี้ โอเคครับ เหมือนจะให้เลือกได้หลายอย่างด้วยเนาะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่เลือกได้หลายอย่าง แผนในชีวิตที่ทำให้อยู่กับบ้าน ทำการเกษตร ทำธุรกิจส่วนตัว สานต่อกิจการครอบครัว ค้าขาย รับจ้างทั่วไป อะไรประมาณนี้ ความช่วยเหลือที่ได้รับเนาะ มีหางานให้ พักชำระหนี้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เงินเยียวยาพวกนี้ เสร็จแล้วกดบันทึก อ่า นี่ก็จบแล้วในส่วนของ อะไรเอ่ย ชื่อผู้ที่ย้ายกลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ต่อมามาดูแหล่งท่องเที่ยวบ้าง อ่า กดเพิ่มตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องไปกดตรงนี้ แล้วเราดูแหล่งท่องเที่ยวก่อน BAANNOI RIMKONG ปึ๊บ ช่วยเฮ้ย มีเว้ย เออ นี่เป็น โฮมสเตย์ของผมนะครับ แอบมีด้วยครับ BAANNOI RIMKONG อ่า รูปไม่อัปเดตนะครับ ไม่ต้องอัปเดตรูปหน่อย รูปปัจจุบันสวยกว่าเยอะ <laughs> เปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนเป็นริมคลองเฉยๆจะมีไหม ไม่มี มีก็เหมือนเดิมอะเนาะ เอ่อ สวน สวนรวมเพียบ โอ้ อ่า เจ้าทั้งนั้นเลย เอ่อ อ่า อะไรดีอ่ะ น้ำ โอ้ น้ำนี่มีเพียบเลย เอ่อ <coughs> ป่าช้าวัดดอนไหม ป่าช้าวัดแล้วกัน ป่าช้าวัด ตรวจสอบน่าจะมี อ่า นี่ สถานท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวนะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็จะมีให้เราเลือก เป็นแบบไหน เป็นเชิงธรรมชาติไหม วัฒนธรรมไหม สปานวดแผนไทยก็มีฮะ มีเชิงกีฬานะ เชิงเรียนรู้ เมืองเก่า มรดกโลกนะ ติ๊กเลือกได้เลย มีหลายแบบ ติ๊กไปเลือกแบบอยู่จังหวัดอะไร อันนี้ผมไม่ ไม่อนุญาตให้เขา เอ่อ เอ่อ location นะครับ ถ้าปกติเราอนุญาตปุ๊บมันจะขึ้นเลย เมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้วมันขึ้นเลย ถ้าเราไม่อนุญาตเราต้องมาระบุจังหวัด ละติจูด ลองติจูดด้วย นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไร Wi-Fi มีร้านอาหาร มีอะไร มีที่จอดรถไหม ห้องน้ำไหม สวนสาธารณะ สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ไหม อ่า จอดรถได้กี่คัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามฤดูกาลหรือเปล่า ใช่ ไม่ใช่ อ่า เอ๊ะ ถ้าใช่ปุ๊บมันให้ระบุเดือนด้วยนะ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ระบุ อ่า จำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยต่อปี จำนวนพนักงาน รายได้ ผู้ดูแล เบอร์ติดต่อ นะครับ เพิ่มข้อมูลได้ เว็บไซต์ถ้ามี อ่า แนบ ภาพถ่ายสถานที่ด้วย ห้าภาพเนาะ นี่คือในส่วนของเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่อมาที่พักโรงแรมเนาะ ที่พักโรงแรม อ่า ดูดิ อ่า ดูที่มีไหม มีบ้านริมคลองนะ แต่ไม่มี BAANNOI RIMKONG ของผม <laughs> เขา เขาระบุเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมั้ง เสียดายจัง ต้องบันทึกใหม่ นะครับ ริมคลองมี สมมติมีชื่ออย่างนี้ก็ตามเราจะเพิ่มข้อมูลก็ได้ที่เพิ่มข้อมูลใหม่ ชื่ออะไร BAANNOI RIMKONG อ่าประเภทของที่พักเป็นโฮมสเตย์อย่างนี้ นะครับที่อยู่พิกัดอะไรก็ ว่าไป อำนวยความสะดวกบริหารฟรี Wi-Fi เครื่องปรับอากาศน้ำอุ่น อ่า ที่จอดรถนะครับผมไม่มีสระว่ายน้ำก็เป็นคลองอะไร <laughs> จอดรถได้กี่คันได้รับมาตรฐานชาไหมได้รับจริงๆตัวมาตรฐานชาเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวมันก็ควรจะขึ้นนะครับเพราะว่ามันสามารถขอได้ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งร้านอาหารร้านนวดทุกอย่างกิจการทุกอย่างมันขอมาตรฐานชาได้หมดนะไม่เกี่ยวเฉพาะไม่ใช่จำเป็นเฉพาะที่พักอย่างเดียว วันนี้เป็นร้อนในนะครับก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อย เป็นต่างด้าววันนี้ จำนวนผู้เข้าพักเฉลี่ย ต่อปีก็ใส่ไปร้อยคนประมาณร้อยคนครับปีที่แล้วได้มา หกสิบเจ็ดสิบ คนจำนวนห้องมีแค่สองห้องครับแต่พักได้ถึงสิบคนนะครับ จำนวนพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ สองสาม ท่านครับ รายได้เฉลี่ยต่อปีน้อยมากครับ <laughs> เบอร์ติดต่อนะครับเว็บไซต์เว็บไซต์นี่บางคนไม่มีเว็บไซต์ใส่ เฟซบุ๊กไปเลยครับ จริงๆเขาน่าจะมีเฟซบุ๊กลิงก์นะ แล้วก็ภาพถ่ายสถานที่อย่างน้อยห้าภาพอ่าเหมือนกันครับนี่คือสำหรับ สถานที่พักครับประเภทสถานที่พัก โอเคชื่อที่พักโรงแรมอ่าต่อมาดูร้านอาหารในท้องถิ่น อาหารในท้องถิ่นร้าน พิมพ์คำว่าร้านดูเพียบ ร้านแก้วโปนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจรี ร้านกะเพราถาดนี่คือตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์นะครับตัวอย่างเนาะ พิมพ์เข้ามาดูแล้วก็มี ให้เลือกหลายอย่างเลย มีร้านเพียบ อืมเป็นข้อมูลที่เก็บเมื่อปีที่แล้วนะครับ อืม น่าทานมากเลยครับ อืม โอเคมาดูข้อมูลใหม่ ลองดูซิว่าร้านอะไรอ่าที่ตั้งร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับจังหวัดถ้าเกิดเราเปิดอนุญาตก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติ อ่า ผมแนะนำนะถ้าเกิดตอนนี้เราไปเก็บข้อมูลนะเรื่อง latitude longitude เราอาจจะต้องแชร์พิกัดตรงนั้นนะ เข้ามาในไลน์ในไลน์เพื่อนไลน์กลุ่มไปก่อนเพื่อที่เวลาเราบันทึกข้อมูล หรือ จริงๆเราก็สามารถถ่ายรูปแล้วบันทึกข้อมูลตั้งแต่ตรงนั้นได้เลยนะว่าไปแล้วก็ง่ายอีกแบบ เมนูที่มีเฉพาะในท้องถิ่น นี่ชื่อร้านอาหารนะมันก็จะไปซ้ำกับเมนูถิ่นเหมือนกัน เห็นไหมเมนูแนะนำ นะครับ เมนูเฉพาะถิ่นเมนูแนะนำอื่นๆเป็นอาหารประเภทไหนอาหาร ใต้เหนืออีสานอาหารจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับประเภทร้านอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวตามสั่งฟาสต์ฟู้ดจานเดียวมีพวกอาติ่มซำเบอร์เกอร์สเต็กซูชิพิซซ่าโอ้มีเลือกเพียบเลย รายละเอียดชำระด้วยอะไรบ้างชำระด้วยเครดิตด้วยไหม จองโต๊ะฟรี Wi-Fi อ่าเด็กเล็กเข้าได้คนซึ่งไม่เกินทานฟรีโอ้มีให้เลือกเพียบเลยนะครับ ช่วงราคาถูกกว่าร้อย แพงกว่าร้อยก็น่าจะขายยากนะ เวลาเปิดปิดวันทำการอ๋อจำนวนพนักงานรายได้เฉลี่ยเบอร์โทร เว็บไซต์เว็บไซต์ก็เป็น Facebook แหละ ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆจะใส่ลิงก์ ลิงก์ YouTube ลิงก์ Twitter ลิงก์ Instagram ไปภาพบรรยากาศอย่างน้อยห้าภาพภาพอาหารอย่างน้อยห้าภาพโอ้วันนี้ต้องใช้สิบภาพเลยนะ ทั้ง บรรยากาศร้านและอาหารอืม นะครับ อันนี้จริงๆก็ควรจะเพิ่มมาตรฐานชาได้นะจริงๆแล้วเพราะว่าร้านอาหารก็ขอมาตรฐานชาได้ โอเคครับ มาร้านอาหารในท้องถิ่น อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่น เห็นไหมมีห่อหมกด้วยฮะห่อหมกปลากายห่อหมกปลาทะเลย่างอ่ะ เราจะเพิ่มห่อหมกเข้าไปอีกอันหนึ่ง ประเภทอาหาร อ่า ชื่อร้านอาหารที่ผลิต อันนี้เป็นอะไรอ่ะผมดูก่อน อันนี้เป็นร้านอาหารที่น่าสนใจอาหารที่น่าสนใจประจำถิ่นอ่าเหมือนจะไปซ้ำกับเมื่อกี้หน่อยหนึ่งเนาะ ใช่ไหม อืม อ่าปลาช่อนไม่มี อาหารประจำถิ่น คืออะไรอ่ะอาหารประจำถิ่นน่าจะเป็นของหวานนะ มะม่วงน้ำดอกมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับเอาใหม่ มีข้าวเหนียวมะม่วงที่น่าสนใจครับอ่ามะม่วงน้ำดอกไม้อ่าของหวาน อ่ากอนุกูลครับสถานที่จำหน่ายก็ตำบลบางใหม่เนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปทุกทุกทุกอันน่าจะเหมือนกันหมดก็คือ ถ้าเราเปิดอนุญาตมันก็จะ แชร์ location ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่เราก็ต้องมาระบุเองมีที่จอดรถไหมกำลังการผลิตต่อวันนะครับถ้าเราทราบไม่ทราบก็ข้ามไปส่วนผสมหลักอันนี้ไม่น่าจะบอก ได้ <laughs> เพราะสูตรเขา เรื่องราวความเป็นมาก็ story ของอาหารตัวนั้นเนาะ แล้วก็มารูปภาพอาหารห้ารูปมีอะไรบ้างนะครับก็ ดูเข้าไป อ่าอาหารประจำถิ่นเรียนที่อะไรหนึ่งสองสามสี่นี่สี่แล้ว ห้าละอาหารประจำถิ่น ร้านอาหารในท้องถิ่นกับ อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่นเหมือนจะมีซ้ำกันอยู่อันหนึ่งผมเพิ่มเมนูเนาะ แต่รูปแบบอาจจะต่างกัน โอ้ทรมานเป็นร้อนในเจ็บปากนะมาดูอันที่หกเกษตรกรในท้องถิ่น ลองดู อันนี้ก็โอ้โหเก็บข้อมูลน่าจะยากอยู่นะถ้าจะขยันก็ต้องไปขอจากเกษตรเกษตรอำเภอมั้ง เนี่ย ชื่อที่อยู่พิกัด เบอร์โทรติดต่อ ไลน์ ไอ ดี Facebook เว็บไซต์จำนวนแรงงานทั้งหมดที่ใช้ น่าจะเป็นสวนขนาดใหญ่หรือเปล่าครับอย่างนี้ เนาะ ใช้ระบบเทคโนโลยีหรือไม่อ่าเป็นสมาร์ทฟาร์มหรือเปล่าเปิดให้บุคคลเข้าชมไหมอ๋อพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดกี่ไร่งานทำวา รูปแบบเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาปศุสัตว์ประมงสระน้ำอื่นๆพื้นที่ทำการเกษตรประเภท สวนกี่ไร่ กิ่งงานนะครับ อืม รายงานผลผลิตประเภทสวน อ่า ผลิตได้กี่ตัน ระบุละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ประเภทไร่ มีสวน มีไร่ แล้วมีอะไรอีกอะ มีนา มีปศุสัตว์ มีประมง อ่า แล้วก็เรื่องแง่รูปถ่ายอย่างน้อยห้ารูปเหมือนกัน อืม อันนี้น่าจะไปดูพวกเกษตรกรที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะผมว่า ถึงจะเหมาะในการเก็บข้อมูล เพราะถ้าเกษตรกรรายย่อยเราไม่แน่ใจว่าควรไหม ต่อมาก็พืชในท้องถิ่น ผัก ตัวอย่างเช่นผักเหลียงฟ้าทะลายโจรมะรุม ในชุมชนเราปลูกพืชอะไรใช่ไหม <coughs> กัญชาปะ <laughs> กำลังฮิต พูดถึงกัญชาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมี ผมก็จะปลูกกัญชาขาย ขาย ขายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวจะเอากระถางย่อยสลาย กระถางพร้อมปลูกมาดูให้มามาโชว์มาให้ดู เป็นสินค้าชุมชนจากใต้ ชนิดของพืชนะครับ มีอะไร ก็ชนิดสถานที่พบ อ่า อันนี้เหมือนที่เราไป ไป ไปสำรวจประเภทไหนที่เขาปลูกเหรอ หรือว่าที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะว่าเขาบอกสถานที่พบ <coughs> ลักษณะการใช้งาน เป็นอาหารสัตว์ มนุษย์ประดับตกแต่งเพื่อจำหน่ายเป็นยาบำรุงผิวอะไรพวกนี้ โอ้ มีใช้ภายในพิธีกรรมด้วยฮะ จำนวนต้นที่พบโดยประมาณ มันขึ้นธรรมชาติเหรอ ถ้าพูดคำว่าจำนวนต้นที่พบโดยประมาณ ช่วงเดือนที่พบมาก มีเจ้าของหรือไม่ ชื่อสกุลผู้ให้ข้อมูล ภาพรวม ภาพถ่ายใบ โอ้ อันนี้ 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 น่าสนใจ อันนี้ถ่ายทั้งต้น อันนี้ถ่ายใบ ถ่ายลำต้น ถ่ายดอก ถ่ายผล น่ะ <laughs> เก๋ดีฮะ การบันทึกข้อมูล เข้าท่านะ เออ เป็น Big Data จริงฮะ ต่อมาก็เป็นสัตว์ในท้องถิ่น ตัวอย่างนกเงือก เสือดาว แมววิเชียรมาศ อะไรอะ ปลาปักเป้าไหม ชุมชนผมไม่มีเยอะ ปลาปักเป้า ปลาเป้าน้ำจืดอ่ะ นี่ ประเภทของสัตว์เป็นอะไร สัตว์น้ำนะ สถานที่พบก็อ๋อเหมือนเดิมนะครับ จำนวนสัตว์เพศผู้ไม่รู้แล้ว เพศเมียก็ไม่รู้แล้ว จำนวนสัตว์ไม่ทราบเพศ อันนี้ก็ไม่อา ก็จะเราระบุไม่ได้ว่าพบเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องข้ามไป ลักษณะ เป็นอะไร นี่ก็ต้องเป็นพวกช้างม้าวัวควายหรือเปล่า อันนี้ก็งงๆนะตัวอย่างนกเงือกเสือดาวแมววิเชียร ลักษณะการใช้งาน <laughs> อันนี้ก็จะงงๆนะใช่ไหม ชื่อชนิดของสัตว์เช่นนกเงือกเสือดาวแมววิเชียรมาศอ่า ลักษณะการใช้งานนกเงือก อาจจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ลักษณะการใช้งานเสือดาวเป็นสัตว์เลี้ยงนะ แมววิเชียรมาศยังเชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยง หรืออาจจะบันทึกได้หลายอย่าง ถ้าเป็นช้างม้าวัวควายก็อาจจะเป็นใช้งาน ช่วงเดือนที่พบมากมันก็พบทุกเดือนเนี้ย สัตว์มีเจ้าของหรือไม่มีไม่มี ถ้าเป็นสัตว์พวก สัตว์สงวนอย่างที่ว่าเนี่ยนกเงือกเสือดาวแมววิเชียรมาศคงไม่มีใครให้ข้อมูล ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ ภาพถ่ายอย่างน้อยห้าภาพโอเค อ่าอันนี้ในส่วนของ ชนิดของ สัตว์ต่อมาก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น อะไรอ่ะ เต้นรำเหรอ อ่าภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะมีในประเภทของ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ พืชเกี่ยวกับสัตว์ การเกษตรเกี่ยวกับป่าไม้การทำอาหารนะภูมิปัญญาท้องถิ่น ท้องถิ่นเรามีภูมิปัญญาอะไร เขาถามภูมิปัญญาท้องถิ่นไหม ศิลปะพื้นบ้านวัฒนธรรมภาษาและวัฒนธรรม ภาษาไม่น่าใช่ละประเพณีความเชื่อ บั้งไฟไหมบั้งไฟ การทำอาหารมีอา ประเพณีการทำอาหาร สถานที่สำรวจ อ่า สถานะของภูมิปัญญาเป็นแบบไหนดั้งเดิมพัฒนาต่อยอดเป็นนวัตกรรมใหม่ ไหมอย่างเงี้ย ลักษณะเด่นหรือเอกลักษณ์มีอะไร วัตถุดิบเครื่องมือที่ใช้ในการ ใช้ในภูมิปัญญาท้องถิ่นรายละเอียดภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถเปิด ได้การประชาสัมพันธ์มีไหม การจดสิทธิบัตรมีไหมอ่าชื่อผู้ให้ข้อมูลแล้วก็ภาพถ่าย อ่าเหมือนกันนะครับ ท้ายแหล่งน้ำในท้องถิ่น คลอง คลองเยอะแฮะ แต่ไม่มีคลองพระสะทึงเฉยเลยมีแต่อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง เนาะ เรื่องคลองพระสะทึงเข้าไปหน่อย เห็นไหมครับแหล่งน้ำก็จะมีคลอง <coughs> ประเภทของแบบไหนเป็นบึงเป็นแม่น้ำห้วยหนอง เขื่อนอ่างเก็บน้ำฝาย เนาะมันก็มีให้เลือก ช่วงเวลาที่มีน้ำน้ำแห้งน้ำท่วมระบุด้วย คุณภาพของน้ำเป็นไงดีมากใช้อุปโภคบริโภคได้ปานกลางใช้ทำประมง เล่นน้ำได้นะน้อยใช้ทำการเกษตรอุตสาหกรรมได้นอกเสียใช้เฉพาะการคมนาคม ลบมีวัดอุณหภูมิตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็นอุณหภูมิสูงสุดกี่องศาต่ำสุดกี่องศาอืม ขนาดพื้นที่แหล่งน้ำ ผิวดิน โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปขอที่ไหนต้องไปขอที่กรมทรัพย์เหรอหรือยังไง <laughs> โอเค ครบหรือยังเอ่ย ครบแล้วครับสิบอันเนาะสำหรับใครที่ อยากจะ มาส่องก่อนว่าเขาจะให้เราบันทึกข้อมูลอะไรบ้างเป็นแนวทาง มีผู้ที่ย้ายกลับบ้านจากสถานการณ์โควิดมีแหล่ง ท่องเที่ยวมีที่พักโรงแรมมีร้านอาหารในท้องถิ่นแล้วก็มีอาหารที่น่าสนใจประจำถิ่นเกษตรกรในท้องถิ่นพืชในท้องถิ่นสัตว์ในท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็แหล่งน้ำในท้องถิ่น โอเคครับ นะ ก็น่าจะเป็น guideline ให้ใครที่ยังไม่สามารถเข้าไปในระบบหรือว่า ยังไม่รู้จะดูอะไรได้นะครับผม ก็ขอชวนนะครับผมจัดรายการ Local Story นะครับให้ท่านที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับในแพลตฟอร์มท่านหรือแหล่งท่องเที่ยวมา นำเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเผื่อ จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองด้วยเนาะในการนำเสนอก็ทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับผมเวลา สิบแปดนาฬิกาก็พรุ่งนี้ก็จะ เป็น เรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็คงจะมาไลฟ์สดแล้วก็บันทึก ลงช่องไว้ให้ใครติดตามทีหลัง ก็วันนี้นะครับใครที่ น้องๆ ยู ทู ที ท่านไหนที่ยังเข้าระบบไม่ได้ก็มา ศึกษาดูในคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับว่าแต่ละ TCD นะครับที่เขาให้เราบันทึกข้อมูลมันมีอะไรบ้างมีทั้งหมดสิบหมวดนั่น เราต้องบันทึกอะไรดูเป็น guideline คร่าวๆก่อนได้ครับผม ก็ยังไงขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานด้วยความ มีคุณการมีความสุขนะครับสำหรับ ยู ทู ที for บี ที จี นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม